โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมองบารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย ลูกที